ว่าสัตว์สี่ขาได้เลย
เออ
ดู
ได้เลยสัตว์สี่ขา
ดูฟอสอ้าวอ้าวฟอส
เชื่อกู
ถึงก็ต้องออกเกมเลยอ่ะ มันวาดยากขนาดนั้นเลย
ออกไปดู inspiration
อ๋อมันวาดยากขนาดได้ตันเดี๋ยววาดให้ดู
ใครมาว่าอะไรตรงนี้อันนี้อะไรนะ
ทำไมกูวาดไม่ได้วะทำไมกด
นี่เลย
กดวาดต้องกดอะไรอ่ะทำไมกูกดไม่ได้อ๋อกดหนึ่งเหรอโอเค
นี่อัน อันนี้มันเป็นแมงวัน มันน่าจะมีหลายขาอยู่
เออ มึงมันใหญ่อะตรงเนี้ยมันเนี่ย
ฟอสพื้นที่ map ดู map สิ ดูดูดู
กูอยากดูหน้าจออะ
อันนี้เป็นสัตว์สีขา ชื่อ มอ แมงวัน อันนี้คือแมงวัน อันนี้คือตา เป็นแมงวันที่พิการแต่มีขา
มือกูสั่นมากกูรับไม่ได้
เป็นแมงวันที่พิการแต่มีขา
ฮะ กิน ก็กิน วาดยังไงวะอ๋อ
เป็นแมงวันที่มีตา มีสีด้วย มันมีถังสีไหมเกมเนี้ย
มันเด็ก
มันไม่มีทูทูไอ้นี่เหรอทูที่มันเป็นไอ้เนี่ยอะไรวะ
มันไม่มีถังสีอะดิ
แบบ เออมันไม่มีถังสีเหรอ
นี่ฮะ
ไม่เป็นไร อย่างนี้ก็ได้ อย่างนี้ก็สวย สวยมากตัน ตันเสร็จแล้วสัตว์สีขา
อ่า
กูก็วาดเสร็จแล้วง่ายมาก ง้อ นี่มีปีกด้วย
กูว่าตามเลย
แมงวันแมงวัน
งงอะดิ งงอะดิสัตว์อะไรสี่ขามีปีก
ไหนฟอส
นี่ของกูเป็นน้องหมาเอ้ยหมาป่า
นั่นฟอสฟอสนั่นตัวอะไรอะ
ตัวเหี้ยอะไรอ่ะฟาสไหนดูดิ
เออเหลือเหลือไว้เหลือไว้ แต่นะ
เอ้ยฟอส
ฟอส ตัวเหี้ยอะไรเหมือนดอกทานตะวันเลย
นี่ดูของกูดูดูดูของกูดีกว่า
อย่า
ดูของกูดีกว่า ไม่อยากกระนำเสนอ
กูเห็น กูเห็นละ
ไหนอะ
พวกมึงว่าอะไรกันไม่มีจินตนาการเลย
อ่า
แมงวันหน้าตาแปลกๆนะตินะ
ปกติเลย มันก็
อ่าแต่
ตอนแรกกูก็นึกว่ามึงวาดแบบแมลงวันเลยอะไรวะอ่ะไอ้ฟอสอ่ะตานี้ตามึงกับไอติมมึงตั้งคำถาม
เอาอย่า
ตอนนี้เรามีสัตว์สี่ขาแล้วใช่ไหม
เออ
งั้นเราลองทำปรสิตของมันดิ
อะไรคือปรสิต
ฮะปร
สัตว์ทุกตัวจะต้องมีปรสิตเว้ยมันเหา
ปรสิต
อ๋อ
ฉลามเลยไหมเนี่ย
ปรสิต แมงวันปรสิตด้วยเหรอ
<laughs>
โอ้
มึงก็จินตนาการออกมาสิ
โอเคได้เลยงั้นนี่คือปรสิตของมันแล้วกัน มันจะ
กูวาดถูกกัน
ฟอสปรสิตเยอะมากของกู อืมอืมอืม
ก็มันต้องเป็นอะไรโอเค ก็ก็ก็กูรู้แล้วอะไร
อืมอืมอืมเลือด
ก็กูรู้แล้วว่ากูกูว่ากูรู้แล้วมันคืออะไร
เลือดออกด้วยอืม เสร็จแล้ว
สวยอะไรเนี่ย <laughs> ปรสิตตัวใหญ่ แล้วนี่อะไรเนี่ยทำไม
<laughs> มันลบไม่ออกมันเป็นอะไรไม่รู้อ่ะ มันเอา
เออใช่ลบไม่ออก
มันบั๊กอ่ะช่างมันเถอะ
แต่อย่างอื่นลบออกมึงอะลบออกเต็ม
มอยเมียวเมียว
คนอื่นอะลบไม่ออก มึงดูปรสิตของไอ้ฟอน
ปอ <laughs> มันคือปรสิตใช่ไหม
ตัวมันใหญ่จังวะกูยังดูไม่ออกเลยว่ามันเป็นตัวอะไร อันนี้ตัวเหี้ยอะไรเนี่ย
<laughs> มันคือตัวอะไรวะบอส
ปรสิต
ไอ้ติมแต่กูว่าแต่กูว่าไอ้สองก้อนข้างหลังนี่มันคุ้น
<laughs>
ปรสิต มึงบอกว่าใจจะไม่เนี่ย
ๆติมอะ ตายติมตายติมไอ้ติมเรื่องนี้
สัตว์ปีกเหรอสัตว์ปีกสัตว์ปีกว่าอะไรวะ อืม
นี่สติกู
สัตว์ปีกนกเออใช่นก
กูว่านกอยู่
นกไอ้นี่อันนี้จะเป็นผมไอยอันนี้จะเป็นขนมัน ชื่อฟอสชื่อเอ้ยไม่ใช่ชื่อช่องชื่อ
เลยไหม
ให้มันเป็นสีนี้หน่อย
เอ้ยงั้นเดี๋ยวกูวาดนกให้ดูอันวาดนกไม่เก่งกูเป็นคนที่มีศิลปะมาก
โอ้ยใครวาดมาดิ
เนี่ยแค่เราแค่เรา
นกกู
เนี่ยให้เราวาดตัวแซดขึ้นมาพอเราวาดตัวแซดเราก็จะสามารถวาดปากมันได้เลยเห็นไหมพอเรา
ลบไม่ได้อาจารย์ขอโทษ
พอเราวาดปากมันได้เราก็สามารถวาดวาดคอมันได้
นกเหี้ยคางคู่ใช่ไหม
แล้วพอเราวาดคอมันเสร็จเราก็วาดตัวมันต่อเลย
อันนี้ตัวมันอันนี้ตัวมัน
เอออันนี้ตัวมันใช่ วาดเท้าแบบมันหนึ่ง เนี่ยพอพอเราวาดเท้าเสร็จเราก็วาดปีกต่อได้เลยเป็นไงโคตรสวย จินตนาการแบบล้ำลึก
เฮ้ยนกนกนกกูดูดี
จัด ล้ำ
เดี๋ยว
สุดแล้วนะ
ลึกจัด
เดี๋ยวไอติมไอ้ข้างหลังเนี่ยอะไรวะ
อันไหน
เออเป็นงี้วะ
อ่าเป็นเป็นปลอกคอมั้ง ของใครว่าไม่รู้
อันนี้นกกูนกกูง่ายมาก
<laughs> นี่นก
วาดโคตรติด
ไป
โคตรติดเลทอะไอ้เหี้ย
<laughs> รูปแต่ละรูปที่เราวาดมันสวยอย่างไรบ้าง
กูว่าจะเก็บรูปหน่อยนะไอ้เหี้ย
เออ
แต่กูดูรูปที่มึงวาดดิเพื่อน
มันสวยใช่ไหมเข้าใจเพื่อน
เนี่ยกูเนี่ยรูปรูปนกรูปไอ้สัตว์สีขาวของกูมันง่าย
เอ้ย ตาใครอันนี้ตาใคร
เออไอ้ตายฟอไอ้ตามมึงอะดัน
สุดละ ตาตัน
กูจะได้สัตว์เลยค่ะ
ใส่เลยค่ะโอ้โหโอ้ยตัวนี้ง่ายเลยตัวนี้ง่ายเลย
นี่กูวาดง่ายๆเลยไม่ต้องคิดมาก
ปกติสัตว์เลื้อยคลานมันจะไม่มีกระดูกเว้ย
มีดิ
งั้นมันมีก็ได้แต่มัน
ไอ้ซาลาเมนเดอร์
งั้นงั้นงั้นงูแล้วกันอันนี้จะเป็นงู พ่นพิษอืมพ่นพิษพ่นพิษ พ่นพิษ
เพื่อนสารคันกูเสร็จแล้ว
พ่นพิษ
มันไม่มีผมนี่หว่าเดี๋ยวเติมผมให้มันก่อน
เดี๋ยวเติมลวดลายให้มันก่อนเดี๋ยวเติมลวดลายให้มันก่อน เอ
อะไรกัน
อสวย
ดู
เยี่ยมเยี่ยม
ดูไม่ออก เพื่ออะไรอะเจ๊
งูอันนี้มันพ่นพิษอันเนี้ยเดี๋ยววาดสีเขียวใส่ก่อน
ตัวมันด้วย
ไอ้งูมันจะตัวอ่อนไงเอ้ยทำไมระบายสีไม่ได้วะ พ่นพิษ ไอ
เนี่ยอันนี้อันนี้ของกู
อันนี้งูมันจะ
เอ้ยงูงู
ตรงนี้มันจะสีแดงๆชมพูบ้างชมพูแดงๆ เสร็จแล้ว
งูมึงอยู่ในสัตว์ประหลาดกูได้นะ
ไหน ไอ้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 กบตรงนั้นคือตัวอะไรวะ เพราะนี่คือ <laughs> แต่แต่งูกูมันยังไอ้นี่ดิงูมัน งูกูมันแบบมันยังไม่แข็งแรงงูมันยังอ่อนแออยู่
เฮ้ย งูเออไม่ใช่งูของกูไม่ใช่งู
<laughs> ก็คือตัว
มะเหมือนเหมือนมะละกอเลย
ก้อนก้อนหินเหรอวะ แต่
เย้กูเสร็จแล้ว
รูปแต่ละรูปที่เราวาดทำไมมันติดเลทจังวะ
โอ้โหขอตายไม่ค่อยสวยเลย
เออ ไอ้ตันมึงแม่งไม่มีจินตนาการพวกกูเลย
นี่ตามมาดูของของพวกกูเนี่ย
ของพวกกู
มึงจะได้เห็นสิมันถ่ายรูปอยู่มันถ่ายรูปอยู่
ของพวกกูอ่ะคนที่มีจินตนาการที่แท้จริงอ่ะ
มันถ่ายรูปอยู่มันมันมันคิดว่ารูปมันสวยมากมันยังไม่เห็นรูปของพวกเราเลย
มึง เออยังไม่เห็นพวกยังไม่เห็นรูปของพวกเราใช่
เนี่ยถ้ามันเห็นรูปของพวกเรามันลบรูปตัวเองทิ้งถ่ายรูปของพวกเราเลย
opacity ที่ความจางเหรอ
เออมึงลบรูปของมึงทิ้งไปเลยดันมึงมาถ่ายรูปพวกกูอยู่ อันนี้ยังเด็กอยู่
แต่ของกูสัตว์ประหลาดกูโตแล้วนะ
มันว่ามันว่าซ้ำไม่ได้ถ้าว่าซ้ำถ้าว่าซ้ำมันจะแบบมันจะปิงปิงอ่ะ
เออ
สัตว์ประหลาดกูโตเต็มวัยแล้วนะเว้ย
ตลาดมันมันมัน reset ห้องได้ไหมไอ้เหี้ย
ได้
กูหายหมด
เออ
layer ความทรงจำกูมา
เลย
เออ
มาหัวข้อใหม่เริ่มเริ่มเริ่มที่ฟอสเริ่มที่ฟอสเริ่มที่ฟอสไอ้ฟอ
เราเรามาวาดใหม่กันดีกว่าปะ
อ่า
สไอติมกู
เอาเป็นอาชีพในฝันอาชีพในฝัน
อาชีพโอ้โหชัดเจน
อาชีพ <laughs> ไอติมวาดเป็นกะหรี่
<laughs> ก็เหี้ย กูอ่ะกูเออ ไอ้เหี้ย ไม่เอาดีกว่า
ขอไอติมไม่ต้องเลือกแน่เลยไม่เอาอ่ะ
อันนี้ตัวอันนี้กูจะให้เออเป็นคนคนหนึ่ง ลบไปก่อนแป๊บนึงไอ้กูว่าผิด อาชีพในฝันเหรอ อาชีพในฝันเหรอฟอนต์มึงเป็นอะไรอ่ะ งั้น มึงเป็นนักกล้ามเหรอฟอนต์ <laughs> งั้นเดี๋ยวกูจะเป็นเหมือนมึงแล้วกัน
ปรับความอ่อน
เดี๋ยวกูเป็นไอ้นี่แล้วกัน คนนี้ไอ้ฟอนรู้จักเว้ย
กูรู้จักด้วยเหรอ
เออใช่กูจะเป็นเหมือน
แปลว่าต้องเป็นเพื่อนกูแน่เลย
กูจะเป็นเหมือนเขาในอนาคต เนี่ย
ลุงตู่อะนะ
คนนี้กูจะเป็นเหมือนเขาในอนาคต นี่กล้ามอันนี้กล้ามนี่กล้าม อันนี้มือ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 อีกข้างหนึ่ง อันนี้เป็นเสื้อของเขา เสื้อเขาว่านี้ปะวะไม่แต่คล้ายๆคล้ายๆเสื้อของเขาว่า
เรื่องว่าอะไรตรงนี้เนี่ย
แต่โมเดลของเขาจะคล้าย ของกูจะเปลี่ยนเพราะมันเดี๋ยวมันจะติดลิขสิทธิ์
ก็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 รู้แล้วใคร
แต่เดี๋ยวโมเดลมันติดลิขสิทธิ์เดี๋ยวกูเปลี่ยนในของแบบในแบบของตัวเองดีกว่า
อืม ใช้ได้ใช้ได้
อืมเยี่ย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 ม คือปกติโมเดลเขามันเท่แล้วไงแต่กูไม่อยากไปซ้ำกับเขา ใช่ กูจะเป็น
กูเสร็จแล้วกูเสร็จแล้ว
กู กูจะไม่เป็น
<laughs> ของมึงมึงนี่เหี้ยอะไร
กูจะไม่เป็นบิ๊กโชว์กูจะเป็น small โชว์
Well, it's a big show.
กูจะเป็น
เกงเกงโกโก้หน่อย
บิ๊กโชว์ บิ๊กโชว์ วาดหัวกันนั่นหนึ่ง
เพื่อนมึงวาดดีๆได้ไหม
อันนี้อันนี้คือหัวเอ้ยอันนี้คือผม นี่คือผมสามเส้นนี่ผมมีสามเส้น อันนี้คือตา มากูวาดเสร็จแล้ว วาดบิ๊กโชว์วาดบิ๊กโชว์สวยไหม
ก็กูเริ่มขี้เกียจวาดขาแล้วอ่ะ
<laughs> ดูขากูแบบซะบ้าง
ครึ่งบนอะตั้งใจครึ่ง ครึ่งล่างขี้เกียจ
ไหนตันมึงมึงวาดรูปอะไรของมึง มึงอะไรดูกู คนสวยปกติคนสวยเขาวาดอย่างนี้
เขียนว่าวิศวกร
งั้นกูจะเป็น เอ้ยมันไอตันมันเขียนแคปชั่นเนี่ยมันไม่ได้แล้ว อี
กูอยากให้พวกมึงเขียนชื่อตัวเองไหม
เย
เอาได้
ชื่อกูมันยาวอ่ะร้อยหนึ่ง
บายบายบายติมบายบายฟอสบายอะไรก็ได้กบกูบายตูด
ทำไมกูวาดรูป
กูอยากเก็บรูปกูอยากเก็บรูปกูอยากเก็บรูป
ทำไมกูวาดสวยจังเลย พอกูวาดสวยไหม
กูว่าสวยกว่า
อ่ะ โคตรสวยอ่ะนี่เท่ไม่แม่งไม่มีรูปอะไร
เฮ้ยทำไมกูเห็นตัวกูแล้วกูแบบ
เท่ใช่ไหม
ถึง ถึงมันจะเหมือนของกูเหมือนความจริงเลยขาสั้น
ไอ้เข้โคตรสวย
นี่มึงดูถูกตัวเองเหรอเนี่ยฟอสดูถูกตัวเองไหมไม่ดีนะ
ไม่ ไม่มันไม่ได้สั้นแบบมันไม่ได้แบบคนตัวเตี้ยแต่ว่า ว่ามันคนขี้เกียจวาดรูปอะ แบบ ตัวโคตรสูงเลยตัวแบบตัวใหญ่มากแบบอย่างนี้แหละ
อ้า ตอนอ่ากูลื่นคือกูลื่น
เย้
กูสามารถลบเส้นเพื่อนได้ไหมโอ้ลบเส้นเพื่อนไม่ได้
ลบได้เพื่อนไม่ไม่มึงอะลบเส้นมึงก่อนสิ
ลบไม่ได้
ได้เพื่อน
กูลบไม่ได้
อันนี้
กดเลขสามกดเลขสามแล้วก็คลิกเพื่อน
ไอ้แต่ไอ้ไอ้ตาตาตา ใส่เอวลอยอะนะ
กดเลขสาม
<laughs> ใส่เอลลอย เออกูลบตรงนี้ได้แต่กูลบข้างในไม่ได้ว่ะตันเสียใจด้วย ข้างในมันคงต้องติดอยู่อย่างนั้นไปตลอดกาลละ เออ
เหรอวะ
เออเนี่ยกูกูลบไม่ได้เพราะมันอยู่ข้างใน
เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ฟอสเขียนว่าอะไรอะ
ฮะ
อะไรอะไรอะไรมันเขียนว่าอะไร I yes ma'am I am bitch
อันนั้นไม่ใช่กูอันนั้นไม่ใช่กู กูอยู่นี่
อันนี้เหมือนพี่บูมเลย
อันนี้พี่บูมเหรอพี่บูมเป็นอย่างนี้อ่ะ
พี่บูมต่อไปผมยาวไงเหมือนไปเลยเอ้ยไอติมของหัวข้อต่อไปเลย
หัวข้อ
กล้าม อาลาหัวข้อสุดท้ายก่อนจะไปกัน
หัวข้อ หัวข้ออ่ะกูว่าเอาจริงๆหัวข้อนี้กูว่ากูว่าเก่งนะ
ก็ว่าล้อต้องเป็นล้อ
เออ นี่กูใส่แม็กมาสุดยอดมากอืม อืมอืมทำไมมาสวยขนาดนี้วะ แค่ล้อแรก
นี่มอเตอร์
แค่ล้อ
มอเตอร์ไซค์กูเท่เปล่า
แค่ล้อแรกมาก็สวยแล้วเพราะของกูอะ
ของกูสวยทุกอย่างเออ
เดี๋ยวกูว่าก่อน
นี่ไง
อืมอืม
จำรูปในตำนานได้เปล่า
อืม
คือมันจะมีเด็กคนหนึ่งชอบเอามาเคยเอามาตั้งเป็นโปรไฟล์
ใครวะ
มันจะยืนอย่างนี้แล้วมันก็เกาะล้อรถ
อ๋อ ไอติมไอติมไอติมกูจำได้
โอ้นั่นกูเหรอ
เออ
นี่
ที่มึงตั้งแบบพี่ซีไหนอ่ะ
อ๋อกูจำได้แล้ว เป็นมอเตอร์ไซค์
นี่เสร็จแล้วกูว่าแต่
อันนี้แฮนด์แฮนด์อันนี้แฮนด์ อันนี้แฮนด์สวยโอ้โคตรสวยเลย
มอเตอร์ไซค์หรือจักรยาน
มอเตอร์ไซค์แป๊บนึงดียังวาดมึงมันยังวาดไม่เสร็จเลยมึงรอก่อน
นี่ กูรู้เลยมึงต้องมาควงตรงนี้แน่นอน
นี่ตรงนี้มีท่อตรงนี้มีท่อเป็นไนตรัส
<laughs> เต็มจักรยานมึงเท่จัง
ตรงนี้ก็มีท่ออีกอันหนึ่งอันนี้เป็นที่ปล่อยควันดำ โคตรสวยเลยว่ะฟอส
นี่ แล้วก็ลงมาตรงนี้มีที่ปั่น มีที่ปั่นสองข้าง
ไว้ แล้วก็ มันจะจะเอ่อมอไซค์ตรงนี้จะเป็นที่เก็บน้ำ อันนี้เราจะให้เห็นว่าเราเก็บอะไรไว้ข้างในด้วย
นี่แล้วก็จะมีเด็กแว้นนั่งตรงนี้นี่เอาขาปั่นปั่นจักรยาน อันนี้จับอันนี้จับแฮนด์แล้วมันขับผมมันขับรถเร็ว
<laughs> ขับรถเร็วขับรถเร็วอืม
เนี่ย
โคตรสวยเลย
เสร็จแล้ว
พ่อมึงร้องเพลงเพอจัง
เออใช่ฟอนพ่อร้องเพลงเพอมาก
ก็
วิบวับวิบวับโอ้ตันมึงมึงวาดอะไรเนี่ย
นี่แล้วแล้วพอเออสวยดีว่ะรูปเดียว
มึง มึงไม่มีจินตนาการเลยตันดูรูปกูเลย
เดี๋ยวกูยังไม่ใส่สีเลย
เฮ้ยรถระเบิด
<laughs> ตันนี่
โว้ยเอ้ย
นี่ท่อหรือตด
อ๋อ
ท่อหรือตดเนี่ยตัน
รถ รถให้โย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 
ท่อหรือตดเนี่ย
ไม่ลูกกู
ท่อมันเป็น
รถให้โยรถให้โยรถให้โย
ท่อหรือตด
รถให้
ไม่ได้เพราะมันต้องกดซ่อนว่ะ ไม่มันก็จะมีเส้นอย่างนี้เพราะเอ้ย โอ้ฟอร์มมอไซค์มึงหา
โอ้ไม่นะรถรถกูหายแล้วรถกูหายไปแล้ว
เอ้ย ไม่เป็นไรรอมันเอ้ยเอาเปิด
ไม่เป็นไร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 
And her gold is not in her. She's a